นักท่องเที่ยวนี้ใช้เวลา 1-2 อาทิตย์เท่านั้นก็กลับ มหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงทั่วโลก ระดับโลกเนี่ยส่วนมากก็อยู่ในอเมริกาเช่นฮาร์วาร์ด เยล พรินสตัน เขาเอาสถิติการค้นคว้าวิจัยที่ประสบความสำเร็จเป็นตัววัด LA แคลิฟอร์เนียผลิตภาพยนตร์ส่งขายทั่วโลก เช่นเบนเฮอร์ได้ 11 ตุ๊กตาทอง บัญญัติ 10 ประการ และของวอลต์ดิสนีย์ที่จบอย่างสร้างสรรค์ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทุกวันนี้มีภาพยนตร์ที่ซีรีส์ที่ดูกันทั้งปีก็ไม่หมด เช่น NCIS Bonewood Mentalist Castle ทั่วโลกติดกับงอนแมนนะครับ ได้เงินเข้าประเทศมหาศาลจาก อุตสาหกรรมภาพยนตร์นี้ ประเทศชั้นนำทั่วโลกอย่างเยอรมัน รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี จีน ญี่ปุ่น อินเดีย พยายามสร้างภาพยนตร์เลียนแบบสหรัฐ ไม่ประสบความสำเร็จครับ และอีกมากมายที่ผมยกตัวอย่างไม่หมดที่พระเป็นเจ้าประทาน รายได้ให้มากมาย แก่ประเทศอเมริกา ทำไมอเมริกาถึงมีรายได้มากมายมหาศาล มีสติปัญญาดี เพราะอเมริกาส่งผู้ประกาศมากที่สุดในโลก ด้วยเงิน ผ่าน ผู้รับใช้ไปเนี่ยมากมายมหาศาลใน100 กว่าปีที่ผ่านมา มี คนเป็นแสนแสนคนนะที่ออกไป และคนเหล่านั้นเป็นคนที่สมองดีนะครับ เป็นคนระดับด็อกเตอร์นำความรู้ความสามารถที่ดีเยี่ยมยอด ทางการแพทย์การวิทยาศาสตร์ ทางการศึกษาและการก่อสร้าง เป็นคนที่เสียสละและสอนเรื่องความรอดของพระเยซูคริสต์ไปทุกทวีปของโลก คนที่เป็นคริสเตียนก็มีใจรักอเมริกา ผมรักคนอเมริกา เพราะอเมริกาทำให้ผมเป็นคริสเตียน ได้รับความรอด ได้รับจากพระพรจากพระผู้เป็นเจ้า คนอื่นเขาก็รัก เหมือนอย่างที่ผมรัก อเมริกาจึงมีมิตรประเทศมากที่สุดในโลก เพราะมิชชันนารีเหล่านี้ได้วางแบบอย่างแห่งความรักความเสียสละไว้ ประเทศต่างๆทั่วโลกอิจฉามากนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยผมก็ได้รู้จัก ครอบครัวหลายครอบครัวอย่างศาสนาจารย์ริชาร์ดไบรอัน ครอบครัวศาสนาจารย์อารันยูแบงค์ คุณมาริแอน คุณแม็กดาเนียล และอีกหลายคนที่รู้จักเป็นส่วนตัวนะครับอดีต เอ่ยชื่อไม่หมด ที่รู้จักทางประวัติศาสตร์อีกมากมาย เช่นหมอบัตเลหมอเฮา คนไทยเนี่ยยอมรับคนเหล่านี้ที่ไปยอมเสียสละ เขาก็ยอมรับอเมริกา มิชชันนารีจากอเมริกาเนี่ยนำเงินไปสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล มิชชันนารีอเมริกาเนี่ยครับ ช่วยให้ไทยพ้นภัยพิบัติที่ร้ายแรงมากๆนะครับ อหิวาคนไทยไปตายไปฉับพลันทันใดนี่ 40,000 คนครับ ถ้าแก้ไขไม่ทันไม่ใช่ 40,000 จะเป็น 404,000,000 ได้ ในเวลานั้นประเทศไทยมีก็ ประชากรก็ยังไม่มากเท่านี้นะครับ อาจจะหายไปครึ่ง ศพนี่ลอยเกลื่อนตามลำคลองและกองสุมที่วัดเป็นเรื่องเศร้าโศกร้องไห้ระงมไปทั้งเมืองน่าเวทนา เขาไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นเขาคิดว่าผีห่าลงกินคน นอกจากนั้นนะครับนอกจากอหิวาแล้วนะครับ เขายังแก้เรื่อง ไข้ทรพิษกาฬโรควัณโรคโรคเรื้อนโรคพยาธิโรคมาลาเรียโรค ระบาดร้ายแรงหลายอย่าง เรื่องเหล่านี้ที่เป็นตอนที่ผมเล่ามาเนี่ยผมเฟซใน อินเทอร์เน็ต ให้คนไทยทั้งประเทศอ่านด้วยนะครับ ใน Post Today คมชัดลึก Nation เพื่อให้เขาได้ศึกษาประวัติที่พระเป็นเจ้าได้นำพาผู้รับใช้ขององค์ไปช่วยประเทศไทยเพราะคนทั้งประเทศจะอ่าน อยากให้พี่น้องได้เฟซและก็ประกาศเรื่องราวของพระเป็นเจ้า ด้วยคล้ายๆกับที่ ยกตัวอย่างมานะครับ โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยเวลานี้คือ ศิริราชร็อกกี้เฟลเลอร์ไปช่วยสร้าง และอาจารย์แพทย์ที่สอนคนไทยให้เป็นแพทย์ก็คืออาจารย์แม็กฟาร์แลนด์ เดิมทีผมว่าแม็กซ์เวลล์เนาะ อาจารย์สมพงษ์ได้ตรวจ proof คำเทศผมบอกว่าอาจารย์ ผิดแม็กฟาร์แลนด์ ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ช่วย แก้ เพราะว่าอาจารย์เขามีหนังสือภาษาอังกฤษ ที่จะเปิดดู เขาได้สอน คนไทยที่เป็นแพทย์ ตั้งแต่รุ่นแรกมาจนกระทั่งเขาเกษียณอายุเนี่ยครับ ให้คนไทยเป็นแพทย์ได้สอนแพทย์ต่อเนื่องมา คนอเมริกันสร้างโรงพยาบาลโอบรุกนะครับโอบรุกเดี๋ยวนี้มีทรัพย์สิน ที่ส่งเงินไปแล้วนะครับพันล้านให้กับสภาคริสตจักรเพื่อจะช่วยผู้รับใช้และก็คริสตจักรเล็กๆที่ดินในกรุงเทพคริสเตียนโรงพยาบาลแมคคามิกโรงพยาบาลเชียงรายวิทยาคมปรินซ์รอยดารามหาวิทยาลัยพายัพมหาวิทยาลัยคริสเตียนกรุงเทพคริสเตียนโรงเรียนวัฒนารวมแล้วทั่วประเทศเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ ถึง 25 โรงแล้วก็มีคนทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ย ตลอดมาเนี่ยเป็นแสนคนที่ได้ใช้ ทำงานแล้วก็ได้ใช้บริการจาก โรงเรียนเหล่านี้ ทรัพย์สินเดี๋ยวนี้ มีค่ามากครับอย่างกับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยอยู่ในทำเลที่ แพงที่สุดในประเทศไทย รวมแล้วนะครับ ทรัพย์สินเป็นแสนแสนล้านคนอเมริกันมอบให้กับ คนไทยทั้งหมด จัดการเข้าไปบริหารโดยไม่เสียดายเลยครับ เขาเป็นเพื่อนที่มีน้ำใจอันกว้างขวางจริงๆคนในประเทศนี้คนที่เป็นคริสเตียน พระเยซูคริสต์เป็นผู้บัญชาให้เขาไป ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ไปเพราะว่า เหน็ดเหนื่อยลำบาก ไม่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้ตำแหน่งงานไม่ได้เงินทองไม่ได้อยู่สุขสบาย ในประเทศของเขา ถ้าอยู่ประเทศของเขาก็เขาจะเป็นผู้ในการเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าแพทย์เป็นแพทย์เฉพาะทางร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองสบายๆ แต่เขาหวังว่าจะให้คนไทยเนี่ย เป็นคริสเตียน ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้า รัชกาลที่ 4นะครับ ได้บันทึกในประวัติศาสตร์ไว้ว่า แท้จริงสยามประเทศแต่ก่อนนี้ประเทศไทยเขาเรียกว่าประเทศสยามก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทย แท้จริงสยามประเทศเป็นหนี้บุญคุณคนเหล่านี้ในความเจริญความก้าวหน้าความมั่งคั่งสมบูรณ์ ได้บันทึกในประวัติศาสตร์อย่างนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแค่ประเทศไทยเล็กๆประเทศหนึ่งเท่านั้น จริงๆแล้วประเทศอเมริกาที่ได้รับพระพรมากมายเนี่ยเขาทุ่มเทไปที่ไหนนะครับที่จีนประชากรพันกว่าล้าน ที่อินเดียประชากรพันกว่าล้านที่แอฟริกา ประชากรจำนวนมาก เดี๋ยวนี้ ในที่เหล่านั้นได้รู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผู้นำของจีนหลายคนเป็นคริสเตียน จีนปกครองคริสเตียนอย่างง่ายครับ และจีนเนี่ยเขาก็เห็นคนคริสเตียนในจีนเนี่ยเสียสละไปช่วยคนชนบทโดยที่ไม่ต้องบังคับให้ไปนะครับ และคริสเตียนจีน ไม่แบ่งแยกเป็นประเทศเหมือนประเทศอิสลามนะครับ พี่น้อง มาอยู่ในประเทศแห่งพระพร พี่น้องได้เห็น ได้ฟังตัวอย่างสองตัวอย่างที่ยกมา พี่น้องทำตามที่พี่น้องมีอยู่แล้ว พี่น้องทำตามนะครับ พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับพระเป็นเจ้าจะเพิ่มให้ท่านในตลอดปี 2016 นี้ สรุปครับ ขอให้พี่น้องเป็นเหมือนเศรษฐีกิฟสันกับเพื่อนของเขาที่นมัสการพระเป็นเจ้าทุกวัน อาทิตย์ถวายสิบลดทำทุกอย่างด้วยการขอบคุณพระเป็นเจ้า วางใจในพระเจ้าอย่างจริงจัง เหมือนอเมริกา ประเทศของท่าน เหมือนอเมริกาที่ประเทศของท่านนะฮะที่ส่งมิชชันนารีเวลานี้ก็ยังส่งอยู่นะครับ ให้พี่น้องประกาศกับคนไทยที่น่าสงสารน่าเวทนาให้หลุดจากการพนันการติดเหล้าและติดรูปเคารพนั้น มารับความรอดและไปอยู่สวรรค์กับพระเป็นเจ้าหลังการตาย พระธรรมส่งท้าย 3 ยอห์นบทที่1ข้อ2ท่านที่รัก ข้าพเจ้าขออธิษฐาน ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการ ขอพระเป็นเจ้าทรงอวยพระพรให้ทุกคนที่มานมัสการในเช้าวันนี้นะครับมีความสุขประสบความสำเร็จ มีรายได้ดีมีสุขภาพดีตลอดปี 2016 และ ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน อาเมน